คลิปนี้นกจะมาแชร์วิธีการใส่ปุ๋ยไม้กราฟนะคะ เป็นปุ๋ยอีกหนึ่งชนิดที่ไม่ใช่ปุ๋ยละลายช้า เดี๋ยววันนี้มีวิธีการใส่ยังไง แล้วก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากปุ๋ยละลายช้ายังไง วันนี้เราจะมาพูดถึงกันค่ะ นี่เป็นยิมโนด่างที่กราฟบนตอสามเหลี่ยมค่ะ วันนี้นกจะมาใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ เป็นปุ๋ยเม็ดสีฟ้าที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ บางครั้งก็จะเป็นสีฟ้า บางครั้งก็อาจจะออกเขียวๆนิดนึงนะคะ แต่นั่นก็คือเป็นปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ การใส่ปุ๋ยสูตรเสมอกับตอกราฟนะคะ เราจะใส่แค่ 5-10 เม็ดเท่านั้นค่ะ การใส่ก็ใส่ไปที่บริเวณรอบๆโคนต้นแบบนี้ได้เลยนะคะ พยายามให้เขาถูกดินนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่เวลาละลายโดนน้ำเวลาที่เรารดลงไปแล้วละลายก็จะอยู่ในดินค่ะ เนื่องจากว่าปุ๋ยชนิดนี้เป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่บ่อยกว่าปุ๋ยออสโมโคสหรือว่าปุ๋ยละลายช้าที่เราใช้ปกติ เดือนหนึ่งนะคะก็ใส่ประมาณ 1-2 ครั้งก็ได้นะคะ คือถ้าเราจะใช้ปุ๋ยชนิดนี้นะคะ เราก็ต้องใส่ให้ถี่กว่าปุ๋ยออสโมโคส เพราะว่าปุ๋ยชนิดนี้เป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำได้เร็วค่ะ เวลาที่เขาโดนความชื้นโดนน้ำนะคะ จะไม่เหมือนกับปุ๋ยออสโมโคสที่จะสะดวกกับคนที่ไม่มีเวลามากกว่านะคะ เพราะว่าไม่ต้องใส่บ่อยๆ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ นกก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยรดน้ำตามลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเบื้องต้นก็จะทำให้ปุ๋ยเนี่ยละลายลงไปสู่ดินปลูกของเรานะคะ และก็ทำให้ไม่เกิดความร้อนมากเกินไปนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าปุ๋ยชนิดนี้เนี่ยเขาจะละลายหรือว่าออกฤทธิ์มาทันทีหลังจากที่โดนน้ำนะคะเพื่อนๆ ข้อดีของปุ๋ยเม็ดสีฟ้าก็คือเขาสามารถให้สารอาหารได้ทันทีหลังจากที่เรารดน้ำลงไป จะไม่ได้ค่อยๆให้เหมือนปุ๋ยละลายช้า แต่ข้อเสียนะคะ อย่างที่นกบอกไปก็คือเราจะต้องหมั่นใส่เดือนหนึ่งเนี่ย2 ครั้งค่ะเพื่อนๆ หรือเราอาจจะใส่สลับกับปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ โดยส่วนตัวนกนะคะ คิดว่าใส่ปุ๋ยแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือเป็นปุ๋ยเคมีนะคะ จะทำให้ตอของเราหรือว่าต้นตอเนี่ยอาจจะโทรมเร็วนะคะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนกเองค่ะ ก็มีเพื่อนๆสอบถามนกมาเยอะนะคะว่าปุ๋ยเม็ดสีฟ้าเนี่ยสามารถใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ แต่ก็จะแตกต่างจากปุ๋ยออสโมโคสตรงที่ต้องหมั่นใส่ให้บ่อยๆนะคะ แล้วก็เวลาใส่เนี่ยเราควรที่จะใส่ลงไปในดินกระจายกระจายรอบกระถางค่ะ ไม่ควรให้โดนโคนหรือว่าโดนต้นนะคะ ส่วนโคลนยิมโนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือโคลนที่ 31115 ค่ะ เป็นโคลนดังอีกหนึ่งโคลนของยิมโนวันนี้ก็ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ